สวัสดีครับผมพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับ กับวิดีโอพระเครื่องนะครับ วันนี้หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะฮะวันนี้ทำคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับพระเหรียญเมืองกาญจน์นะครับผม ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเหรียญเมตตานะครับผมของหลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้านะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นองค์หลวงพ่อลำไยนะครับ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ นั่งอยู่บนหลังเสือนะครับผม ด้านบนจะมีข้อความเขียนว่าพระครูกาญจโนปมคุณนะครับปิยวันโนนะครับ ข้างล่างเขียนว่าหลวงพ่อลำไยนะครับผมก็หลวงพ่อลำไยหรือว่าอีกหนึ่งชื่อก็คือพระมงคลสิทธิคุณนะครับ ก็คือหลวงพ่อลำไยเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวด้านหลังอ่าครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะเขียนว่ารุ่นเมตตานะครับ วัดทุ่งลาดหญ้าอำเภอลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นคนพื้นที่นะครับ ในกาญจนบุรีนะครับ เห็นเหรียญนี้นะครับ ทุกคนก็จะต้องเอ๊ะขึ้นมานิดนึงคือว่าอำเภอลาดหญ้านะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ลาดหญ้ายังเป็นสถานะยังเป็นอยู่แค่ตำบลอยู่นะครับผม คือเนื่องจากณตอนนั้นน่ะก็มีข่าวเล็ดลอดมาว่าตำบลลาดหญ้าเนี่ยอาจคล้ายๆกับกิ่งอำเภอนะครับ แล้วก็จะมีการพูดคุยนะครับ และแต่งตั้งให้เป็นอำเภอลาดหญ้านะครับ หลวงพ่อลำไยก็เลยได้จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เลยได้ลงข้อความว่าอำเภอลาดหญ้านะครับ ให้เป็นเหมือนเหรียญประจำอำเภอไปเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกวันนี้ยังเป็นตำบลลาดหญ้าอยู่เลยนะครับผมอันนี้ก็คุยคร่าวๆนะครับ คุยคร่าวๆนะครับ แต่สำหรับความคิดความคิดส่วนตัวของผมนะ ผมบอกเลยว่าเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้แหละครับ พี่น้องนะครับ เสน่ห์คืออำเภอลาดหญ้านี่แหละนี่ครับนี่แหละ ผมว่าเสน่ห์และตำหนินี้แหละ จะทำให้อนาคตนะครับ มีคนจับต้องเหรียญเนี้ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะเพราะว่าเป็นพระแท้แล้วก็เจตนาในการสร้างดีนะครับ แล้วก็เป็นตำหนิตรงอำเภอลาดหญ้าเนี่ยนะครับ หลวงพ่อท่านปลุกเสกเองแท้ๆเลยนะครับ ผมว่าเหรียญรุ่นนี้เดี๋ยวถ้ามีจังหวะนะครับ ผมจะไล่กว้านหาเช่าอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็เหรียญรุ่นเมตตาเหรียญนี้ก็ นะครับ เด่นด้านนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ นะครับผมโชคลาภเงินทอง แน่นอนเลยนะครับผมก็หลวงพ่อลำไยท่านก็เด่นด้านเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคือ ผู้ใหญ่ให้การเอ็นดูอุปถัมภ์นะครับ เหมาะสำหรับ ลูกจ้างนะครับ ลูกจ้างตามบริษัทต่างๆนะครับผมก็ พ่อค้าแม่ค้านะครับผม เหมาะมากนะครับเหรียญนี้นะครับราคาสนนตอนนี้ สนนราคาอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ซึ่งเป็น ราคาพระที่ ไม่แพงเลยนะครับทองเมืองกาญจน์บอกว่าไม่แพงเลยนะครับ และเหรียญเหรียญเนี่ยเหรียญที่อยู่ในมือเนี่ยเหรียญที่อยู่ในมือที่ผมทำคลิปเนี่ยเป็นเหรียญที่ใช้นะครับผมเป็นเหรียญที่ตัวทอมเมืองกาญจน์ตัวผมเองนี่ใช้มาตั้งแต่เด็ก นะครับผม เป็นเหรียญที่สวยนะครับอันนี้ก็จะมี คราบเหงื่อที่กัด นะครับที่กัดผิวนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมบอกเลยว่านิดหน่อยแต่ว่า รายละเอียดอย่างอื่นยังอยู่ครบนะครับดูครับยังอยู่ครบสวยงามสวยงามมากนะครับผม ดูครับ คือต้องบอกก่อนว่าผมมี วัตถุมงคลของหลวงพ่อลำไยนะครับค่อนข้างหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับแต่ที่ผมหยิบเหรียญรุ่นเมตตามานะครับมาทำคลิปวิดีโอก่อน วัตถุมงคลชิ้นอื่นๆก็คือเนี่ยแหละครับตำหนิตรงที่บอกว่าอำเภอลาดหญ้านี่แหละผมว่ามันเป็นมนต์เสน่ห์ นะครับมันเป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งเลยของพระเหรียญรุ่นเมตตารุ่นนี้นะครับผม สนนราคาอยู่ที่หลักร้อยนะครับพี่ๆน้องๆน้าๆ อาท่านไหนนะครับอยากจะได้พระแท้นะครับเหรียญเมตตาแท้ๆไปบูชานะครับซึ่งไม่แพงเลยนะครับติดต่อมาเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อลำไยนะครับติดต่อทองเมืองกาญจน์เข้ามาได้เลยนะครับหรือนะครับสนใจนะครับวัตถุมงคล ขององค์หลวงพ่อลำไยนะครับไม่ว่าจะชิ้นไหน นะครับอะไรยังไงติดต่อสอบถามทองเมืองกาญจน์เข้ามาได้เช่นกันนะครับผม สามารถจัดหาให้ได้นะครับจัดหาจัดส่งให้ได้นะครับไม่ต้องกลัวเลยว่า จะมีการโกงหรืออะไร นะครับ จากการเช่าหานะผมบอกได้เลยนะครับ เหรียญนี้สวยนะครับทำการเราบอกว่าสวยนะครับ ดู ส่องถ้าใช้กล้องส่องดูลอง จ้องตรงตาของเสือนะครับ เหมือนมีชีวิตจริงๆนะผม อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมบอกก่อนนะครับส่องดูตาเสือเนี่ยผมบอกเลยค่อนข้างเหมือนมีชีวิตจริงๆนะครับ อย่าได้ลบหลู่นะครับ อย่าได้ลบหลู่อย่าได้ขำขันกันโดยไร้เหตุผลนะครับไม่งั้นคืนนี้ ท่านอาจจะมีเสือไปนอนข้างก็ได้นะครับผมโอเคคลิปนี้เดี๋ยวทอมเมืองกาญจน์จากไปก่อนนะครับ กับเหรียญหลวงพ่อลำไยนะครับ แห่งวัดทุ่งลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเหรียญ เมตตา นั่นเอง โอเคครับสวัสดีครับผม